ที่พักสงฆ์ป่าช้าเก่า ผีเฮี้ยนชุกชุม หลอกพระจนอยู่ไม่ได้ เหลือหลวงพี่รูปเดียว ใช้ธรรมะสู้ ผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งจากหน่วยกู้ภัยตำรวจทางหลวง จังหวัดบุรีรัมย์ พบว่าพระสงฆ์รูปหนึ่ง จำวัดอยู่เพียงรูปเดียว ในที่พักสงฆ์กลางป่าช้าเก่า ในชุมชนบ้านโคกปอแดง ตำบลหนองไทร อำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งลือกันว่ามีผีชุกชุม ซึ่งที่ผ่านมาที่พักสงฆ์แห่งนี้เคยมีพระมาอยู่หลายรูป แต่หลังจากโดนผีหลอกก็ต้องย้ายไปจำวัดที่อื่น จากนั้น หน่วยกู้ภัยตำรวจทางหลวงบุรีรัมย์จึงได้พาผู้สื่อข่าวเดินทางไปยังที่พักสงฆ์ดังกล่าว พบบรรยากาศค่อนข้างวังเวง มีกุฏิตั้งอยู่กลางป่าช้าเก่า ที่เคยฝังศพคนตายมาก่อน แต่ปัจจุบันเป็นป่าชุมชนของหมู่บ้าน ไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกใดๆ ปัจจุบันมีเพียงพระอุดม สัมมาปัญโย อายุ สี่สิบเจ็ด ปี จำวัดอยู่ที่พระสงฆ์ดังกล่าวเพียงรูปเดียว โดยหลวงพี่อุดมเล่าให้ฟังว่า ก่อนหน้านี้ เดิมอาตมาอยู่ที่วัดบ้านหนองบัว ตำบลหนองกง อำเภอนางรอง เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีพระรูปหนึ่งชวนมาธุดงค์ในป่าช้าเก่าแห่งนี้ ก็รู้สึกเงียบสงัดดี จึงได้อยู่จำวัดที่พักสงฆ์แห่งนี้มาจนถึงทุกวันนี้ ส่วนพระที่มาด้วยกันเดินทางกลับไปตั้งแต่ปีแรกที่มาอยู่ ยอมรับว่ามีผีมาปรากฏตัวให้เห็นทุกคืน ทั้งมาในแบบเหมือนผีปอบ ผีเปรต บางครั้งก็เป็นผู้หญิง แต่งกายคล้ายแม่ชี นุ่งขาวห่มขาว บางครั้งเป็นผีผู้ชาย มาตะโกนเรียก เสียงทุ้มใหญ่ ก็ไม่รู้ว่าเป็นวิญญาณเจ้าป่าเจ้าเขา หรือวิญญาณอะไรกันแน่ อาจจะมาทดสอบพระที่มาอยู่ หรือต้องการแสดงตน แต่เวลาที่ผีหรือวิญญาณมาปรากฏให้เห็น อาตมาก็จะใช้หลักธรรม สวดมนต์ แผ่เมตตา และกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้ เพราะอาตมาจำวัดอยู่ที่นี่ ไม่ได้มารบกวน หรือมาลบหลู่อะไร แค่ต้องการมาศึกษาธรรม ยังสถานที่ที่เงียบสงบ ตามรอยหลวงปู่มั่น หลวงปู่ชา ซึ่งเป็นพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ จนเป็นที่ประจักษ์ ญาติโยมให้ความเคารพศรัทธา หลวงพี่อุดมยังบอกอีกว่า ปีแรกอาตมาเจอผีหลอกเกือบทุกคืน แต่พออาตมาสวดมนต์แผ่เมตตา กรวดน้ำ และอุทิศส่วนกุศลให้ ปีต่อมาจนถึงปัจจุบันก็ไม่ค่อยเจอผี หรือวิญญาณมาปรากฏตัวให้เห็นบ่อยนัก ซึ่งอาตมาก็จำวัดอยู่ที่พักสงฆ์แห่งนี้มากว่าสี่ปีแล้ว ทุกวันนี้ก็จะมีญาติโยมมาทำบุญทุกวันพระ จากสิ่งที่อาตมาได้เจอกับตัวเอง จึงเชื่อว่า ผีหรือวิญญาณมีจริง หากใครอยากรู้ว่าผีมีจริง แต่หากเราไม่มีเจตนาร้าย หรือลบหลู่สิ่งใด เขาก็แค่มาปรากฏตัวให้เห็น ไม่หลอกหลอนจนอยู่ไม่ได้